สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู action การดีใจของแม่แป้งนะครับ มาดามแป้งนะครับ ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
สุด สุดไป ทำลายสถิตินะคะขณะนี้ธีรศิลป์ยิงลูกที่ สิบแปด แล้วนะคะ ทำลายสถิติลูกที่ สิบเจ็ด นะคะ จากตำนานสิงคโปร์นะลูกที่ สิบแปด นะคะ ในศึก เอ เอฟ ซูซูกิปี สองพันยี่สิบเอ็ด ธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าของไทยค่ะหมุย เราจะมีที่ สิบแปด นะคะลูกที่ ยี่สิบ ขึ้นไปค่ะ